ความวุ่นวายกำลังเกิดขึ้น พระอาจารย์กำลังให้เด็กน้อยพากันมาต่อแถวนะคะ เพื่อจะทำการแจกทานนะ บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อย บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่ รวมๆ แล้วก็ประมาณ 100 กว่าชีวิตค่ะ พระอาจารย์ทรงมีเมตตานะคะ
สวัสดีครับเบิ้ง สวัสดีครับเบิ้ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศพระอาจารย์ทรงเมตตา แจกทานเด็กน้อย ผู้ใหญ่ ครอบครัว รวมแล้วประมาณ 100 กว่าชีวิตค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เก่งเลย ขอบคุณครับ วันทา วันทา เขาขอเขานะ
บาย บ๊ายบาย กลับบ้านกันแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย ขอให้ทุกคนมีสุข มีสุข